สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด มีนพิมพ์ชนกควงแฟนหนุ่มวิวาห์ชื่นมื่นท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยสำหรับนักแสดงสาวมีนพิมพ์ชนกแก้วลุ่มใหญ่ที่ควงแฟนหนุ่มนอกวงการแต่งงานโดยการจัดพิธีหมั้นเล็กๆท่ามกลางบรรยากาศที่เรียบง่ายและแสนอบอุ่นโดยสาวมีนได้โพสต์รูปลงไอจีพร้อมกับมีข้อความว่าในที่สุดก็ได้แต่งงานกับเขาสักทีตอนแรกนึกว่าจะเลื่อนแต่สุดท้ายครอบครัวอยากให้จัดในฤกษ์เดิมมารู้ตัวอีกทีเหลือเวลาเตรียมงานเพียงแค่12วันเท่านั้นเนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันทำให้ต้องจำกัดจำนวนแขกเราจึงจัดเพียงงานหมั้นเล็กๆในครอบครัวเท่านั้นค่ะต้องกราบขออภัยญาติผู้ใหญ่ที่เคารพและเพื่อนๆที่ไม่ได้เดินทางมาร่วมงานมาณที่นี้ด้วยค่ะในวันข้างหน้าหากสถานการณ์เป็นใจไว้เจอกันใหม่งานฉลองนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ